ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนนะ เปิดมาก็สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความดันปอดหลอดลม หัวใจต้องระวังหน่อย นะครับเนี่ยช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ เอาละ The Hermit เข้าวัดเข้าวาฟังธรรมหน่อยช่วงนี้สงบสติอารมณ์ ช่วงอยู่คนเดียวสันโดษอ่ะมันต้องแบบนี้แหละ นะครับ ใจที่มันว้าวุ่นอยู่เนี่ยเพราะมันได้สามดาบเนี่ย เกิดวันอาทิตย์ อารมณ์ร้อนอารมณ์แรงมันต้องสงบสติอารมณ์ลงหน่อย นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เนี่ยอาจจะได้ไปทำบุญใหญ่นะครับส่วนอาชีพใครที่ทำเครื่องสังฆภัณฑ์นะหรือว่า เครื่องรางของขลังเนี่ย นี่แหละคนวันอาทิตย์ อาชีพตอนนี้คือยังได้อยู่ เอาละความรัก ถ้าเกิดใครผิดหวังช่วงเมื่อกี้มาเนี่ย มีเกณฑ์เจอความรักที่ดีนะครับ หรือทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาคืนดีกัน โดยมีเกณฑ์แต่งงานด้วยนะ คนวันอาทิตย์ ยินดีด้วยนะครับ จะได้มิตรสหายใหม่ นี่แหละการกัลยาณมิตรที่ดีมิตรสหายใหม่ partner ใหม่ นะครับ ช่วงปลายเดือนเดี๋ยวจะมีเป็นที่ปรึกษามาให้นี่แหละ อาชีพหน้าที่การงานมั่นคง เนี่ยไม่ต้องกังวลนะ ไปได้เรื่อยๆคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงกลางเดือนนี้เนี่ย เด่นเรื่องอะไรอะ เด่นเรื่องงานแล้วก็ครอบครัว ความรักนะครับ ส่วนสุขภาพก็อย่างที่บอกต้องเตือนหน่อยนะครับปอดหลอดลมหัวใจความดันนะ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้แต่ว่ามันเป็นช่วงเดี๋ยวเนี่ยจากกลางเดือนไปเนี่ยแป๊บเดียว นะครับ เนาะอารมณ์ที่มันรุนแรงขึ้นหน่อยก็ ข่มมันลงบ้างนะ